โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Etheria Restart อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาพูดถึงในส่วนของเซิร์ฟเวอร์สี่นะ ถ้าใครเริ่มเล่นใหม่ตอนนี้เนี่ย ได้โค้ดอะไรบ้างนะครับ ยังใส่โค้ดได้อยู่ไหมนะครับ แล้วก็เราจะได้ใบสุ่มเท่าไหร่นะ อันนี้ผมมาเล่นให้ดูเนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์สี่นะ มาดูกันว่าเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ รับให้หมดเลยนะ แล้วก็โค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าใครบอกเฮ้ยอยากจะได้โค้ดแบบจัดหนักจัดเต็มก็เข้าไปที่ Discord ของทางตัวเกมได้นะ หรือว่าในใต้คลิปผมก็ได้นะครับเนาะโอเคมารับกันครับ ก็ได้มาประมาณนี้เนาะ ได้เพชรมาอื้อเลยครับ แล้วก็ใบสุ่มสิบ ยี่สิบ สามสิบ อ่า ประมาณ สามสิบเก้า ใบนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครได้เยอะกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์โค้ดเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกาชากัน แต่ว่าเราจะมาซื้อร้านค้าแลกเปลี่ยนก่อนก็คือร้านค้าสัปดาห์เนาะ อ่า ร้านค้าสัปดาห์ตรงนี้นะ ซื้อไปครับ อ่า ซื้อไปแปดร้อยเนาะ จะได้แบบรีแบบคุ้มๆนะ ได้มาทั้งหมด ห้าสิบเก้า นะครับ รวมถึงตอนที่ผมเนี่ยสุ่มไปตั้งแต่แรกแล้วเนาะ ก็ได้น่าจะได้ประมาณสัก หกสิบ นะครับ อันนี้ก็คือโค้ดที่ใส่ได้ปัจจุบันเนาะ อ่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะ ได้ประมาณนี้แหละ โอเคเนาะ อ่ะ ให้เราสุ่มเป็นตู้ปกตินะครับ ตัวที่เราต้องการเนี่ย เอาให้ดีนะครับ ลิลี่คู่กับซาเนียมืดนะครับ แล้วก็แถมในส่วนของตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นในส่วนของตัวเซียด้านะครับ หรือว่าน้องคอสเนาะ หรือว่าจะเป็นเฟย่าก็ได้นะครับ หรือว่ามีอาร์เฮลคิดเนี่ยได้หมดเลยนะ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ ครั้งประมาณนี้เนาะ โอ้โห มาถึงก็ ก็ม่วงเลยครับ ถ้าถามว่าจะเอาให้ดีเนี่ย คือ เอส เอส อาร์ เนี่ยต้องได้ประมาณ สาม ตัวนะครับ อืม และเป็นตัวที่ใช้งานนะครับ ลีลี่คู่กับตัวของซาเนีย ไม่ก็ลีลี่นะครับ คู่กับตัวอื่นเนาะ อ่า อย่างนี้ครับ มาไวครับ อย่างนี้ มาลุ้นกันว่าจะได้อะไร ตัวอะไร สองทองหรือเปล่า มาลุ้นกัน อันนี้ถือว่าโอเคนะ เรทไม่ได้แย่นะครับ ลุ้นเนี่ยว่าจะเป็นตัวอะไร เออ มา
你好，我是安娜。
ได้ไดนามาแล้วตัวหนึ่ง ไดนาก็ถือว่าใช้ได้ต้นเกมนะ โอ้เฟย่าครับผม เอ้า เฮ้ย มิโอ <laughs> มิโอก็ได้ทุกคน เออ มิโอก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โอเคครับ ไม่ได้แย่ครับ โอ้ นี่ถือว่าโอเคเลยนะ ได้มิโอมานะครับ เออ ถือว่าใช้งานได้วะ เพราะว่ามิโอเนี่ยเอาไป เอาไปเล่นในส่วนของด่านฟาร์มเชลได้เลยครับ ผมเห็นเขาใช้กันอยู่เนาะ เออ ถือว่าไม่แย่ครับ ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราต้องหามาคู่กับมิโอ ก็คือหาตัวไหนก็ได้ แล้วมิโอเนี่ยเล่นในส่วนของโดกิโดกิได้ด้วยนะครับ
不必纠结。
เป็นตัวแช่แข็งเนาะ อ่า ได้เดตติ้งมาด้วยครับ สวยครับอย่างนี้ ขาดมาเวลครับ มาเวลมาหน่อย อ่ะ แล้วก็ skip ข้ามเลยนะ ไอตัวนี้ก็ใช้งานได้นะ ไอตัวเด็กน้อย อ่ะ เดี๋ยวเรามารับของอื่นๆเพิ่มเติมก่อน ก็ต้องรับของพวกนี้ด้วยจะได้ไปสุ่มเพิ่มนะครับ ไป โอ้ ถือว่า ถือว่าเล่นได้นะ เราก็เล่นไปก่อนนะ ถ้าเราได้แบบตัวดีๆมาได้แสงมืดตัวที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราเล่นไปก่อนได้เลย ถึงแม้ว่าตัวของซาเนียเนี่ย เราจะต้องต้องการซาเนียที่สุดนะ แต่ว่าเราก็เล่นได้นะครับ เล่นไปก่อน มิโอ เออ โอ้ มาครับ อีกทองหนึ่งมาลุ้นกันว่าเราจะได้เป็นตัวอะไร ก็ประมาณนี้แหละ สองตัว สามตัว แต่อย่างที่ดีเนี่ยก็คือ สามตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้งานได้นะครับ ถามว่าผมรียังไงก็คือ ก็รีตามปกติอะเนาะ <laughs> ใช้เอ้ย ปืนมืดอะ เอ้า <laughs> เออ โอ้โห โอ้ยเกม มันก็ดีเกิน โอ้โห เหลือจะเชื่อ โอ้โห ดวงก็มาเกิน อันนี้แบนผมไม่ได้นะ อย่า อย่าทำตัวนะ อันนี้คือเมล เมลของผมเองนะ เมลจริงนะ โอ้โห คือ เหลือจะเชื่อครับ โอ้โห ได้มาครับ ตัวละครที่เราต้องการแบบ สองตัวเลยครับ เหลืออีกตัวเดียวครับ ก็คือตัวของซาเนียมืดครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ได้มิโอะกับตัวลิลี่มาคู่กันอีกก็คือแบบ โอ้โห เกมดีครับ อื้อหือ อันนี้คือเล่นได้เลยนะ การจัดทีมของเราเนี่ย ตอนที่เราต้นเกมนะครับ เราก็จะจัดทีมเป็นประมาณนี้เลย มาเวลไม่ต้องใส่ครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะ แล้วอีกตัวหนึ่งครับ อาจจะเป็นไดติ้งก็ได้นะ แต่ว่าเอาไดติ้งไปก่อนก็ได้นะ อืม เราก็ต้อง เพราะว่าต้องย่อยตัวของเหรียญอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่ไดติ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ทีมห้านะครับ ทีมห้าเราอาจจะใช้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ อ่า แล้วก็ตัวนี้ครับผม ตัวเด็กน้อย เอาไว้ใช้งานได้นะครับ อืม ประมาณนี้ โอ้โห เดี๋ยวเราแบบ <laughs> เออ จัดทีมเลยแล้วกัน อ่า มาเวลนี่ ไอ้ตัวเกรย์ออกไปครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ของให้กับตัวนี้แทน
我是魔术师黎黎，
ไอ้ตัวนี้มันต้องไวนะครับ
好赢。
ตัวของน้องลิลี่เนี่ยนะครับ แต่ว่า
不要偷听。
ตัวของมิโอะไม่ต้องไวก็ได้ครับ เราต้องให้ตัวนี้เปิดก่อนเพื่อจะดึง หรือว่าอาจจะเอามิโอะไวกว่าก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ว่าผมจะให้ตัวของลิลี่เนี่ยไว เพราะว่าการที่เราปั้นลิลี่ก่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญก่อนต่อทีมเรานะ เพราะว่ามันเล่นได้ง่ายเนาะ ส่วนมิโอะก็เดี๋ยวค่อยปั้นนะครับ เออ มิโอะเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้ดีเหมือนกันนะครับ เอาไว้แทนตัวของน้องแว่นได้นะ <laughs> ที่เราขาดแค่ขาดแค่ตัวเดียวก็คือตัวของ เอ่อ ซาเนียมืดนะครับ ถ้าเรามีซาเนียมืดเนี่ยเราก็จะเล่นได้ไกลมากๆนะครับ โอ้โห สบายเลยครับ เพราะว่า damage เนี่ย ถ้าเราปั้นต้นเกมเนี่ย เราปั้นในส่วนของตัวไดติ้งเนี่ย ก็โอเคนะครับ เล่นคู่กับน้องเหรียญได้นะ สวยงามเลย <laughs> โอ้โห แบบไม่คิดไม่ฝันเลยว่าแบบ อันนี้คือแบบครั้งเดียวเลยนะ เออ ผมเพิ่งมาเริ่มเล่นตอนเช้านะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์สี่อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ สำหรับในส่วนของ ไอ ดี นี้เนาะ อย่างโหด โอ้โห แล้วก็ระวังด้วยนะ สำหรับคนที่แบบว่าไปหา ไอ ดี เนาะ เออ นะครับ มีใครอยากได้ไหม <laughs> ติดต่อมาได้นะ เออ ตอนนี้ผมแบบมีสาม ไอ ดี เลย ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เซิร์ฟหนึ่ง สอง ไอ ดี เนาะ แล้วก็เซิร์ฟสี่ ไอ ดี หนึ่ง เออ ตอนแรกกะว่าจะมาแบบทำคลิปขำๆไงว่าเฮ้ย เออ ได้ ได้ ได้โค้ดได้อะไรสุ่มได้เท่าไหร่ <laughs> แต่โอ้โห ออกตัวดีอย่างนี้ก็ต้องจัดแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง รีวิวเลยว่าเก่งหรือเปล่าทีมเรา
想伤害我的同伴，问过我的剑了吗？
เดี๋ยวเราเอาออกใหม่ปึ๊บปึ๊บเราสามารถกดจัดทีมได้นะ นี่เลยที่เราจัดไว้อ่ะก็จะเป็นทีมนี้นะ
速战速决！
ไปลุย เราช้าไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่ได้อัพของ เนี่ย ก็จะโยนมาให้กับตัวของน้องน้องเหรียญเนาะ พอโยนน้องเหรียญเสร็จปุ๊บน้องเหรียญก็จะรำเลยครับ น้องเหรียญในต้นเกมใช้ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ
睁大眼睛看好了，
นี่แล้วก็มิโอะครับแทนมาเวล โอ้โห แม่ง
果然还是要
ดูดแรงกว่ามาเวลอีกอะมาเวลมันแบบล่นไปใช่ไหม อันนี้มันดูดมาแล้วก็เพิ่มของเราด้วยนะ คือแบบ
想办法从车顶绕过去。
เป็นตัวที่โกงเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของตัวมิโอะขาดแค่ซาเนียนะครับ เราสบายขึ้นเลย เพราะว่าซาเนียเนี่ยก็คือตัวที่สำคัญเหมือนกัน
还得是本小姐亲。
ถ้าหากว่าไม่มีซาเนียก็ก็เล่นได้ แต่ว่าอาจจะเล่นยากสักหน่อยหนึ่งในบางด่านเนาะ เราอาจจะต้องไปฟาร์มเชลตัวอื่นแทน
拉比温，上吧！
ไอเชลของนิโคนาน่าอาจจะฟาร์มไม่ค่อยได้เนาะ แต่มันก็มีเชลไอตัวของโฮหยานเนาะที่เราจะใช้ตัว ตัวของน้องน้องมิโอเนี่ยในการแช่แข็งได้อยู่
这些全归我了。
แต่ทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ไดติ้งผมก็ปั้นนะ เพราะว่าผมไม่มีตัว damage ก็ยังต้องปั้นไดติ้งอยู่นะครับ อันนี้หลักผมไม่ได้ปั้น เพราะว่าผมพอที่จะผ่านได้ เพราะว่ามันของไม่พอผมก็เลยไม่ได้ปั้นนะครับ ถือว่าสวย <laughs> ถือว่าสวยเลย เออ ถ้าใครมีใครอยากได้ไหมล่ะ อืม ไม่ฟรีนะ <laughs> เออ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวโค้ดเนี่ยผมทิ้งไว้ให้เนาะ เราได้จะได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ครั้งอะในการสุ่มนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะซื้อเพิ่มหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้ผมก็สุ่มไปประมาณ หกสิบ ครั้งเนาะ อืม นะครับ แนะนำว่าประมาณนี้พอ ไม่ต้องใช้เพชรเยอะขนาดนั้นนะครับซื้อแค่
我的敌人依然在暗处窥视，
ตัวของรายสัปดาห์นะครับเป็นไง
保持警惕。
ก็ถือว่าดีนะครับ อืม อ่า ช่วงนี้ก็มีการที่แบบแบนไอดีเนาะ ก็สมัครเมลแบบเมลแท้แล้วกันนะครับ ไม่ต้องแบบใส่บวกใส่อะไรเนาะ
这里也有感染者。
อืม ถ้าเป็นไปได้นะ ก็ระวังระวังกันไปด้วยนะสำหรับคนที่แบบว่าเป็นสาย ดี ไอ ดี นะครับ เราเล่นแค่พอที่ อันนี้นี่คือผมตีบอสด้วยนะ ตี ตีตัวของ เอ่อ ตีฟาร์มเชลอะนะครับ ไปรอบหนึ่ง อืม ก็แนะนำว่าให้ตีไปเถอะนะ ตอนเวลห้า เวลาเราเล่นเวลห้าเสร็จปุ๊บ มันจะปล่อยเราออกมาใช่ไหม เล่นผ่านเนื้อเรื่องเสร็จอะ เราก็ตีเชลไปรอบหนึ่งครับ เพื่อที่จะแบบ <laughs> ไม่ให้เราดูแบบน่าสงสัยไง ตีไปเถอะครับ อืม แค่แป๊บเดียวเอง ไม่ ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ ตี แค่ตีแบบเอาเชลมาใส่ให้ตัวละครเราเนี่ย ไม่งั้นเราก็แบบว่ามันจะไวเกินเนาะ แบบเวลห้าปุ๊บปล่อยเราออกมาปุ๊บเราไปใส่โค้ดสุ่มกาชาเลย อืม ไปกันต่อ อ่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ตัวละครดีๆนะครับ เนี่ยในด่านเนี่ยเราพยายามเก็บกล่องนะ ถ้าใครไม่เก็บกล่องเนี่ยมัน มันก็จะได้ไปสุ่มน้อยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูว่าไอดีนะมันจะตีบอสตรงนี้ไหวหรือเปล่า นี่ครับ
再不找点活干，
ถือว่าเล่นได้ดีนะ ส่วนตัวผมโอเคเลยนะ ไม่ได้แย่นะครับ
我不需要你们的帮忙。
นี่อ่ะ ลิลลี่อ่ะ ต้องใช้เหรียญก่อนนะ เหรียญเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็เราผ่าน quest ผ่านแล้วปั้นเรตติ้งได้แล้วเนี่ย เราค่อยค่อยย่อยเหรียญทิ้งนะครับ อื้อฮือ อย่างเฟี้ยวเลย <laughs> อวดสักหน่อย เออ ขอเวลาอวดสักหน่อยหนึ่ง เรตติ้งอะมันจะยิงแรงก็ต่อเมื่อมันมันเล็งแล้วต้องยิงตัวที่มันเล็งนะ มันก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเรตติ้งนะ อืม เพราะมันต้องยิงตัวที่มันเล็งเนาะ เหรียญก็เลยเป็นตัวที่สำคัญในช่วงแรกนะครับ น่าจะประมาณสักประมาณเจ็ดวันอะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไป reset อันนี้ก็คือแบบตัวนี้ต้องติด ต้องทำของนะ ทำ เอ ซี ซี ไว้เลยนะ speed กับ เอ ซี ซี เนี่ยต้องเยอะนะครับ มันจะได้แบบติดไว้ ต้องทำตั้งแต่ตัวเด็กๆเลยนะ เราจะได้แบบอนาคตจะได้ไม่ต้องลำบาก <laughs> ทำไว้ตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยอะ ถามว่าถ้าเราได้ซาเนียมืดมาเนี่ย อย่าเพิ่งปั้นครับผม ผมลองดูแล้วว่าการที่เราแบบไม่ปั้น ไม่ปั้นน้องเหรียญเยอะเนี่ย แล้วเราไปดันของซาเนียเนี่ย ไอดีเราไม่เติบโตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อยๆทำดีกว่า เรารอสักประมาณเลเวล สี่สิบห้า ห้าสิบ เนี่ย เราค่อยเริ่มทำในส่วนของตัวซาเนียมืดนะครับ เราแค่มีไว้ก่อนเพื่อจะให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าการที่เราจะปั้นเนี่ย เราปั้นน้องเหรียญใช้งานไปก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเราไม่มีตัวแบก ถ้าเรามี แมส ไอ อาร์ โอเคนะครับ เราใช้ แมส ไอ อาร์ แทนเหรียญได้ ไหวไหม บอส ไปครับ ปัง อันนี้คือผมยังไม่ได้ตีบวกอุปกรณ์ไง ก็พยายามเล่นๆไปก่อนเนาะ เออ นะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ถ้าใครสุ่มได้ตัวเดียวเนี่ย ได้ตัวแบบตัวดีๆอ่ะ ก็อย่าเพิ่งรีบไปวางในกลุ่มนะ <laughs> เล่นไปสักพักหนึ่งก่อนให้มันแบบ เออ ไม่ตรวจจับแล้วก่อน เออ อันนี้คือแบบ ไม่ใช่แบบ โอ้โห เล่นแล้วผัดมือเลยแป๊บเดียว มีแค่ตัวไม่ มีแค่ตัว สองสามตัวเวลห้าอย่างเงี้ย แล้วก็ผัดมือเลยอย่างเงี้ย มันก็อาจจะโดนตรวจสอบได้เนาะ อันนี้ก็เป็นห่วงกันนะ <laughs> นะครับ ก็พยายามเนาะ อืม นะครับ ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับผมเนาะ สำหรับสายพ่อค้าแล้วก็สายที่แบบไม่อยากรีไอดีนะครับ หรือว่าสายรีดีทุกท่านนะครับเนาะ ก็ระวังกันด้วยนะสำหรับในช่วงนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ